ขึ้นมา <coughs> เปิดขึ้นมานักเรียนมาดูแบบฝึกหัดของหน่วยการเรียนรู้ที่สอง นะครับ เตรียมปากกามาด้วยนะลูก เตรียมปากกามาทำงานนะครับ วันนี้พาทำงาน ถือว่าเป็นการทบทวน เพราะเราเรียนรู้ไปครบทุกหน่วยการเรียนรู้แล้ว นะวันนี้จะพาทบทวน <coughs> จะทบทวนให้หมดทุกหน่วยการเรียนรู้ นะครับ จะพาทบทวนทุกหน่วยการเรียนรู้ อ้าว พร้อมยัง พร้อมยังครับ
หมดแล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะเรียนรู้ วรรณคดีและวรรณกรรม <coughs> เรามาทบทวนซะก่อน นะครับ ทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดซะก่อน นะฮะ ดูนะครับ ดูหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งฟื้นฟูความรู้ อะไรเนี่ย ลองทำดู สักนิดโอเคนะ ดูซิแบบฝึกหัดชุดนี้ทำยัง
ทำแล้วครับ
คนที่ยังไม่ทำมีไหม <coughs> มีไหมครับคนที่ยังไม่ทำ
หนูยังทำไม่เสร็จค่ะ ไม่
ฮะ
ดูเลย
อะไรนะ
ไม่เสร็จแล้วเพิ่งมาย้อนดูหนูก็เพิ่งรู้ว่าหนูทำไม่เสร็จ
เอาเก็บเอาไว้เก็บไว้ก่อน เก็บหน้าจอไว้ <coughs> เอาไว้หรือยังบอกด้วยเปิดไมค์คุยเลย เปิดไมค์โต้ตอบเลยครับช่วงนี้
เฮ้ยห้องแบบยัง
ใครที่ทำไปแล้วก็แล้วไปเอาไว้อ่าน
หน้า หน้า เอ่ม
เปิดหน้าไหนคะ
หน้าไหนนะคะครู
เอามันหน้าไหนล่ะลูก หนูเปิดดูหนังสือแบบฝึกหัดนะหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เนี่ยเปิดดู
หน้าที่เก้า
เปิดดูเปิดดู
หน้าที่เก้า เปิดหน้าที่เก้าครู
เออ
อ๋อทำแล้วค่ะ
ทำแล้วคนไหนไม่ทำนะเก็บหน้าจอไว้นะ เอาดูครับดูหมดหรือยังทำหมดยัง
ทำหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว เอ๊ะมีใครนะบอกครูว่ายังไม่ทำนะ อะอ้าวไม่เป็นไร เอามาดูอีกมาดูอีกครับอันหน้านี้ล่ะทำยัง ทำยัง
ทำแล้วค่ะ
ยังหรือเปล่า
คนที่ยังไม่ทำนะ แคปหน้าจอไว้เด้อ เก็บเอาไว้นะเก็บไว้นะ คนที่ทำแล้วอยากเก็บเอาไว้ตรวจสอบดูก็เก็บ ครูก็จำได้อยู่นิดนึง เคยพาทำแล้วแต่จำไม่ได้ว่าอยู่บทไหนแล้ว อันนี้ล่ะทำยัง
ทำแล้วค่ะ
ครูครับ อันเมื่อกี้ผมยังไม่ทำ
นั่นไงเอาคุณยังไม่ทำนะ แคปหน้าจอไว้ เอาลูกเอาไว้นะครับ
เรียบร้อยแล้วครู
นะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว <coughs> มาดูอีกมาดูอีกมาดูอีก นี่ล่ะ ไป นะ
ปิดไมค์หน่อยรถที่บ้านใครมันเสียงดัง
นี่ นักเรียนดูนะครับ <coughs> คนที่ยังไม่ทำ แคปหน้าจอไว้ อ้าวดูอีก นี่
ไหนอะครู พี่เหรอ
ทำหรือยัง ครับ เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวครูจะรอดูใครที่ทำเสร็จแล้วหน้าไหนนะครับทำแล้วมากเนี่ย
ครู
ถ่ายส่ง
ไลน์กลุ่มเนี่ยครู
นะ
บางเพื่อนบางคนมันแคปไม่ได้ครับครูส่งมาในไลน์กลุ่มเนี่ยเพื่อนบางคนมันแคปไม่ได้
ก็เอาซะสินี่ครูหยุดหน้าไหนเธอก็เอาเก็บเอาไว้
ขอบคุณครับ
ได้เรียบร้อยแล้วบอกหน่อย นักเรียนเฉยครูไม่ได้ยินครูไม่รู้นะว่าเธอเอาไม่เอานะ เอายัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ยังครับ
ช่วงนี้ยังไม่ให้เขียนนะลูกให้ดูก่อนว่าหน้าไหนเรายังทำไม่ทำ คนไหนยังไม่ทำนะเก็บเอาไว้ทันทีเลย
ครูคะขอดูข้างล่างเลยค่ะข้อ5
นี่ใช่ไหม
ค่ะ
ดู อย่าให้หน้ากระดาษของแบบฝึกหัดว่างเปล่านะครับ ต้องมีคำตอบเติมลงทุกข้อ
อืม
ไปโคตรเร็วเลย ครูสุวิทย์
ครูคะหนูขอดูหน้าที่12หน่อยค่ะหนูไม่ทัน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้ครูไปให้หมดก่อนเดี๋ยวครูย้อนให้อีกเด้อ
โอเคค่ะ
อย่าเพิ่งให้กลับมากลับไป ดูอีกครับดูหน้านี้สิทำยังอันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่3โอ้ยังไม่ให้นะเดี๋ยวเด้อที่นี่ เดี๋ยวย้อนหลังให้
หน่วยการเรียนที่3ยังไม่ได้ทำค่ะ
เดี๋ยวนะลูก หน่วยที่3ยังไม่ทำบอก
ยังค่ะ
หน่วยที่2ทำมั่งไม่ทำมั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาอีกรอบก่อนเนาะเดี๋ยวเอาหน่วยที่2ให้ใหม่อีกก่อนเด้อ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ค่ะหนูขอดูหน้าที่12
เดี๋ยวคุณครูไม่เห็นหน้าลูกคุณครูไม่ได้ไม่ไอ้ที่หน้าจอคุณครู
แม้ครูมันจะเป็นอย่ากดสวิตช์ไฟขนาดมือเปียกเพราะอาจถูกไฟดูด หน้านั้นหนู
เอา
ยังไม่ทำ
เดี๋ยวเริ่มต้นให้ใหม่เดี๋ยวเริ่มต้นให้ใหม่ เดี๋ยวเริ่มต้นให้ใหม่นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่2
อันนี้แหละค่ะอันนี้แหละค่ะคุณครูสวิต
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยให้ตรวจเช็คดูนะ คืออย่างนี้หน้าไหนที่ทำแล้วนักเรียนก็ผ่าน คนที่ยังไม่ทำนะให้รีบเก็บหน้าจอไว้ทันที อันนี้หน่วยไหนนี่
มาไว้โต๊ะแล้ว
อ้าวดู <coughs> ดูนะฟังนะครับ เปิดดู
ไม่น้องบอกว่าเอาวางไว้เลยไง
เปิดดูในแบบฝึกหัดหนังสือแบบฝึกหัดตัวเอง หน้าไหนที่ยังไม่ทำมันว่างอยู่ ให้หนูเก็บ หน้าจอที่คุณครูเปิดเฉลยให้ไว้ โอเคเนาะเอาเริ่มเลย เนี่ย นะฮะ นักเรียนไม่ต้องบอกไม่ต้องตอบครูมาว่าเอาแล้วทำแล้วไม่ต้องบอกนะครับให้ดูให้ดี ต่อไป อ้าว ดูนะครับดูนะฮะ <coughs> ต่อไป มาเริ่มอีกหน้านี้ ดูนะครับดูนะ อ้าวดูหน้านี้ นี่สิ ดูอีก ตืดตืดตืด อ้าว ดูอีกครับ ดู นะครับดูนะครับ อ้าวต่อไป อย่ามัวทำอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวตามครูไม่ทัน ดูสิ นี่ดู เห็นไหมครบไหมมองเห็นไหมเอ่ย
ครบค่ะ
นะครับ
ครูครับขอเลื่อนขึ้นไปข้างบนหน่อยครับครู
นี่บ่
ไม่ใช่ครับเลื่อนขึ้นไปบน
ขึ้นข้างบน
3.1
นี่บ่
3.1ครับครู
โอ้นี่โอเค
ครับ
ครับ ได้ยัง
โอเคครับ
โอเค อ้าวหน้านี้เอาแล้วเนาะ ต่อไป
ค่ะ
<coughs> อ้าว โอ้ อย่าเพิ่งเขียนนะลูกเดี๋ยวตามไม่ทันนะครับอย่าเพิ่งเขียนนะดูเอาไว้ก่อนเดี๋ยวถึงเขียนทีหลัง ต่อไป ดู อีกทีสิ หมดแล้วตรงนี้หน้านี้เอามาดูอีก โอ้ยังหน่วยนี้ยังนะครับเอาทำซะหน่วยที่สอง
เรียก นะ
นักเรียนทำเสร็จแล้วหน่
ส่งอันนี้ไปให้หมู่เบิ่ง
วยที่สองฟังนะลูก
พวก
นี่
หน่วยการเรียนรู้ที่สองทำเสร็จแล้วให้บอกคุณครู
นี่
ครูให้นั่งทำในชั่วโมงนี้
นี่
มีปัญหาอะไรถาม
กูสิแคปไว้ สำหรับคนที่หมู่ที่แคปโทรศัพท์บ่ได้
แต่บางหันมึงเบิ่งหยัง
ฮะ
บางหันมึงเบิ่งหยัง
บ่รู้แล้วฟิล์มว่ากูแคปอยู่สิแล้วฟิล์มลงไป
กูถามว่าบางหันมึงเบิ่งหยัง
ฟิล์มแคปตัว
ทำนะลูกนั่งทำนะครับ
คุณครูคะหนูขอดูอันที่บอกว่า อย่ากดสวิตช์ไฟในขณะมือเปียก
เฮ้ยอย่าเรื่องมากนะ
เพราะอาจ
เอ๊ะมันอยู่หน้าไหน
เลื่อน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 ลงค่ะครู
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ถ้าเจอแล้วบอกแล้วคุณจะได้หยุด
เลื่อนลงอีกนิดนึงค่ะ โอเคค่ะครู
นี่ใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะ ข้างบน3.1กับ 3.2โอเคค่ะ
เลย
อ๋อ
อีกนิดนึง ครูครับ3.1
นี่เหรอฮะ
ค่ะ
เอา
โอเค
อ๋อ3.1 3.2เจอแล้ว ฟิล์ม <coughs> ฟิล์มอยู่ไหม ฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์มตอบคุณครูสิ
ครับ
ตะกี้นี้อะไร แม่มาพูดอะไรเธอดูอะไร ฮะฟิล์มกดอย่างอื่นดูบ่เล่นโทรศัพท์อย่างอื่นบ่ นะฟิล์ม ทำทีเป็นกดเรียนหนังสือ ที่แท้กดดูอย่างอื่นเด้อระวังเด้อ อ่ะโอเคนะลูกทำนะครับ
คือบ่มัดผม
เสร็จแล้วให้บอกเสร็จแล้วให้บอก
ที่ผมพึกซื้อคือบ่มัดผม
แม่แต่ละคนน่ากลัวจังเลยครู
ฮะ
แม่แต่ละคนน่ากลัวจังเลย
<laughs> แม่เนาะอยากให้ลูกเรียนหนังสือ ไม่อยากให้ลูกทำอย่างอื่นเล่นอย่างอื่นในช่วงเรียนคือเรียน
ไปไปไป
บางคนชอบควบคุม ทำนะครับทำนะเสร็จแล้วให้บอกคุณครู อันนี้คือหนูโชคดีที่สุดแล้ว หนูได้คำตอบ แต่มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยสำหรับนักเรียนถ้าเขียนลงไปแล้วไม่อ่าน นะครับจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าไม่อ่าน นะครับ หน่วยนี้เขียนไม่เยอะนะครับ นักเรียนเขียนเลยครับเอาให้เสร็จเอาให้ครบทุกหน้า เมื่อเสร็จแล้วส่งเสียงมาบอกคุณครู จะให้หน่วยการเรียนรู้ที่3ต่อไป
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
คนอื่นล่ะครับ ถ้า คนอื่นล่ะ
ยังไม่เสร็จ
ยังครับยังไม่เสร็จเลยครับ
ยังไม่เสร็จครับ
ครับทำเลยลูกทำเลยครับ เปิดโรงเรียนมาเจอกันหนังสือแบบฝึกหัด ทุกหน้าต้องมีคำตอบเติมลงให้เรียบร้อยนะ
ป้าหนูไม่ให้ไปโรงเรียนน่ะ
ฮะ
ป้าหนูไม่ให้ไป
เอายังไม่เปิดโรงเรียนยังไม่เปิด ป้าว่าไง
แม่หนูนี่อยากให้ไปมากเลยครู
หมายถึงว่า
เหรอกลัวใช่ไหม
แม่หนูอยากให้ไป
อ๋อ
ไม่ใช่อยากให้นะ
รอก่อนลูกเรากำลังส่งหนังสือ ยื่นคำร้องขออนุญาตเปิด โรงเรียนอยู่
เพราะว่าแม่หนูส่งน้ำส้มแล้วพอโรงเรียนปิดมันก็ไม่มีรายได้
นั่นแหละ มันจะติดขัดไปทุกอย่างเศรษฐกิจการใช้การจ่ายรายรับรายจ่าย โอ้มันยุ่งยากลำบาก <coughs> เมื่อเช้านี้คุณครูฟังข่าววิทยุ จังหวัดนครพนม ไม่มีผู้ติดเชื้อ แม้แต่รายเดียวเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนครพนมก็ว่า แต่สกลนครมีอยู่ อุดรไม่ได้ดูข่าวอุดร <coughs> พวกที่หยิบตอบคุณครูว่ายังไม่เสร็จนะ ทำนะลูกทำนะไม่เสร็จแล้วบอกมา
มันไอของหนูมันมีแค่สองหน้าที่ยังไม่ทำ
ฮะ
เนี่ยครูไอ มันมีของหนูมีแค่สองหน้าที่ยังไม่ได้ทำหนูก็เลยเสร็จเร็ว
อ๋อ ทีนี้คงไม่มีปัญหาหรอกเนาะถ้าสมมุติคุณครูจะเลื่อนไปเป็นหน่วยที่3นะเพราะอะไรเพราะนักเรียนแคปหน้าจอเอาไว้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคเอามาทีนี้หนูดูนะลูกทุกคนนั่นแหละมาดูหน่วยที่สามซิ
หนูแคปแล้ว
ดูหน่วยที่สาม เก็บไว้เด้อให้เก็บไว้ดูนะ เริ่มหรือยังเนี่ยให้นักเรียนทำอะไรเนี่ย ให้นักเรียนอ่านประโยค
ให้นักเรียนอ่านประโยคที่กำหนด สังเกตคำที่ขีดเส้นใต้แล้วเลือกไปเขียนให้ตรงกับภาพ
โอเค ดูนะ ดูซิ นี่ดูซิภาพอะไร เขาเขียนว่ายังไงดูนะ
ครูคะเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะมันไม่เห็นสามข้อล่าง
โอเค ดูนะครับดูนะ เรียบร้อยยัง
เลื่อนลงมานิดนึงไหมครูมันไม่เห็น อีก นิด โอเคค่ะ
อ้าว
ตัวอย่าง
ติดติด ถึงตรงนี้ก่อน
ครูกางเกงพละหนูเอามาใส่เล่นแล้ว
ดูนี่นักเรียนดูนะ อันนี้ดูเหมือนขีดเส้นโยงหรือเปล่า ให้นักเรียนโยงเส้นเนาะ
ค่ะ
ดูนะครับ <coughs> ดูให้ดีทำแล้วอ่านด้วยทำแล้วอ่าน ความรู้มันจะอยู่ที่การอ่านแล้วการจดจำ เอาไว้ยัง
เอาไว้แล้วค่ะ
ดู ตัวอีก มาดูตรงหน้านี้ทีนี้ หน้านี้หน้านี้ ดูนะเลื่อนให้อีก อ้าว <coughs> หน่วยที่สามนะครับ หน่วยที่สามหนูทำยัง
ยังค่ะ
ไม่ทำสักหน้าโอเคโอเคเลยนะอ้าว ดูนะคนไหนหน่วยที่สองยังไม่เสร็จครูให้คำตอบไปแล้ว หนูทำตามแต่ให้หนูเอาหน่วยที่สามไว้ก่อน เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวดูหน้านี้ตรงนี้ ดูผัง โอเคนะครับ มันอาจจะไม่ตรงเด้อ หน้าจอคุณครูเอาติด ดู มันปิดมันไม่ชัดตรงไหนบอกมาด้วย
อ่า
ฮัลโหล เอ๊ะที่จริงอันนี้อยู่หน้าเดียวนี่ได้ไหมเนี่ย ได้
บอสิ
เอาอีกทีสิ มีอะไรอีกไหม
ครูคะต่อไปมันเป็นหน่วยที่สี่แล้ว
โอเคหมดแล้วลูกนี่แหละหน่วยที่3โอเค